เราจะทำอะไรกันหน้าบ้านคะเกล
จะลอยกระทงค่ะ
อ่ะไปเลยเอาหยิบกระทงค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่วันเพ็ญเดือน12หรือเปล่าเอาร้องเพลงเร็ว
ลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอย ลอยกระทงเสร็จแล้วค่ะ2 เดือนพอ
ไหนไหน คุณลอยกระทงไหม ลอยกระทงไหมครับ
ลอยกระทงที่สี่
ลอยกระทงลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
ก็ชื่อน้องแก้วมาแล้ววง ลอยกระทง ลอยกระทง
หันมาหามามาด้วยดิ สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
ให้เราสุขใจ
จะส่งให้เราสุขใจ
เย้